จากใจของฉัน
เริ่มชั่งไม่ดีแล้วแหละ
ทำไมเนาะ
เธอคนนั้น
ทำไมน้ำหนักมันลงเยอะอ่ะไม่ใช่ละ
เหลืออะไร
สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า แรกมันขึ้นไปสี่ห้า ปีลงมาชั่งดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวลงเนี่ยหมดกล่องหมดแล้วเปิดกล่องลงแล้ว
เอาไปที่สอง
ไปนอนได้แล้วไปมีรออยู่เนี่ยฮะ เขากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ กล่องหมดนะพี่พี่หนูไปละอาบน้ำ
ความช่วยเอ่ย
แต่ชั่งไม่
ความในจากใจของฉัน
ไม่ไม่ตรงเลย แล้วสี่เอ็ดกิโลไปรอบ
ให้เธอคนนั้น
พี่พี่เข้าไปเก็บกล่องกันก่อนพี่
เข้าใจ
หนูจะได้ลง
เอาแต่ว่าหนูว่ากินลูกชิ้นกินอะไรไปเนี่ย
ให้เธอคนนั้น
พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ไม่ตรงกันหรอก
ได้ รับรู้และเข้า
อะไรมันหนุนตาช่างอยู่หรือเปล่าดูดีหนูเอามามาเออใช่ มันจะ support ไม่ไม่สิบเอ็ดหรอกเชื่อดิ เท่าไหร่
แสดงว่าคืออันนี้มัน
บนเสื้อเสื้อมันนุ่ม เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่อะ
อุตส่าห์ดีใจน้ำหนักลง
เท่าไหร่
อะไรน่ะไม่มันผิดมันต้องเข้าตรงนี้แหละ
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า
มันมันมีเสื่อ support ไง
ฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้
ตายแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
เช่นไร
เอ้ย
ไม่
นะ
แล้วสี่สิบ
ฮะ สี่สี่มาสี่สี่
ลองเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวกล้องหมดลง
อุตส่าห์ดีใจแบบน้ำหนักลงไปเหลือสี่เอ็ด
อ่ะแล้วจะดีใจทำไมอ่ะเมื่อกี้เห็นเป็นกังวล
ก็กังวลด้วยดีใจด้วยเหมือนกันเอาไปชั่งดิ ชั่งดิ
แล้วมีระยะทาง
โอ้
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่
เก้าสิบเอ็ด ลงปะ
กินไม่ไม่ลงตอนแรกลงไปเหลือแปดสิบแปดแล้ว ก็กินทั้งวันวันนี้กินมาทั้งวันเลยคุณต่อย
อ่ะอ๋อ
สี่สี่จุดเก้าก็สี่ห้า
ไม่ได้ลงอ่ะไม่ได้ลง แค่ไปชั่งมาเสือ
เอ้ยกูจะรั่ว ช่างมันเสือน้ำหนักเหลือสี่สิบเอ็ดเสือของ support ไง อุ้ยน้ำหนักลงน้ำหนักลงดีใจ
ห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี
ไงอ่ะ
วันนี้หนูกินโคคุณต่อยมาเนี่ยกินมายับเลยนะ
รอวัน วันที่พบกัน
หนาวหนาวเลย
เนี่ยจะอาบน้ำไหมเนี่ยไปพี่กองหมดแล้วจ้ะ
ไม่จ๊ะ
จ้ะ
ไม่มีวันที่ต้องเสียใจ
มีกดขาให้หน่อยได้ปะ
ได้ครับ
เท่านั้นได้หรือเปล่า ลมเจ้าเอ๋ยโปรดฟังฉันที
ว้ายขอบคุณครับ
รักที่มีให้เธอมากมายเพียงใด
ใครอะใครให้อะไรอะ ขอบคุณยังทุจ้าสวยๆกัน
คือลมหายใจ
ครับ
อยากเป็นคนสุดท้ายที่ใจเธอนั้นต้องกา
ไปอาบก่อนนะ หนู อ้าว
เอ๋เดี๋ยวจะไปอาบน้ำพี่ได้ยินนะ
ร ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่าพัด
ก็หนูไม่อาบก่อนที่พระเจ้าตัวมาแล้วอ่ะ
เพราะว่าใจอยากจะรัก
เอาแต่ ที่เคยห่ม
เออก็รู้ว่าจะอาบก่อนรู้ว่าอยากอาบอาบก่อนเลยเดี๋ยวพี่อาบเสร็จ
ใคร ไม่อยากต้องเสียใจ ไม่อยากต้องผิดหวังเหมือนทุกครั้งที่แล้วมา
มีเครื่องหมายต้องหุ่นแล้วอย่าอย่า
ขอ วอนให้ ลมจงอย่าพัดให้รักเธอต้องจากไป
สระดิ
วอนสายลมได้ไหม
เองจะใส่ก่อน
ให้เธอไม่ต้องจากกันไป
ใช่ ไม่ต้องสระอะไร
ไม่มีวันที่ต้องเสียใจเท่านั้นได้หรือเปล่า
ไม่ได้กดเหรอ
ขอบคุณครับ
โคตรหอมเลยอะ หล่อเลยอะ
ไปไปอาบน้ำ
พี่ฟิล์มมีคนได้ยินปะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองเดี๋ยวสองนาทีลงเนี่ยกล่องสุดท้ายแล้ว
ไปอาบน้ำไป เออหนูไปอาบอ่ะ
วอนให้ลมจงอย่าพัดให้รักเธอต้องจากไปวอนสายลมได้ไหม
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ จับตูด
ขอโทษ จะไปพูดทำไมอ่ะไม่พูดเขาก็ไม่เห็นอ่ะ
ให้เธอไม่ต้องจากกันไป
ไม่พูดให้เขารู้ซะงั้นเราจับตูด
ไม่มีวันที่ต้องเสียใจเท่านั้นได้หรือเปล่
เฮ้ย นี่
เปล่าครับ
า
นี่
ไม่
นี่
ไม่พูดก็ไม่มีใครรู้อ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ใครใหญ่ปะ
ขอบคุณครับ ใครนะพี่พี่
กอดตัวเองเมื่อลมหนาวมา บอกน้ำตาอย่าเพิ่งไหลเลย
เอฟ
พี่พี่เพชรเหรอพี่เพชรใช่ป่ะ
อย่าเพิ่งยอมแพ้ แค่เธอยังไม่เฉลย
ซีรีส์ซีเรียส
พี่เพชรขอบคุณครับขอเหรียญเติมหน่อยครับ
ไม่เลยเรื่องทำให้เห็นใจ
พี่อะไรนะพี่เพชรเหรอ เขาชื่อพี่อะไรครับพี่เพชรเหรอ
ลมหนาวมาคนโสดไม่โปรดไม่ปราง
นาทีเดียวนะนาทีเดียวนะไปละ
มานเหลือเกินเชื้อเชิญให้รักสักที
อ่า
ลมหนาวมาทิ่มแทงแกล้งฉันอย่างนี้
ไก่ส้มได้ครับนอนได้แล้วครับ
ไป ทุกทีคนนี้ไม่มีไม่ตรีบ้างเลย
โอ้ยไม่ได้อยากนอนเลยใช่ไหมไม่ได้อยากลงสักหน่อยใช่ไหม
นอน
หนาว
อุ้ย
ห่ม
ขอบคุณครับอุ้ยอยากแคปไปแคปเลยไอ้แคปด้วยทันด้วย
แอบลุ้นไม่เคยห่างไปไหนดีไกล
ขอบคุณครับ ไปหนุ่มนั่งก่อน
สัก
เอ้ยไม่ไม่รอก่อนอาบน้ำก่อน
ก็พอ เลี้ยวมองสักที ใจดวงนี้ขอมีโอกาสรัก
ขอบคุณพี่ไตเติ้ลครับ
แล้วหูนิ่มมากเลย ไม่ดูดิ
หน้าหนาวฤดูที่ควร
นี่หนูจับเบาๆเนี่ย ไม่ดื้อ
เป็นคนไม่ดื้อ
รัก
ดื้ออยู่แล้วดิ
ฮะ
หน้าหนา
ศาสตร์นี้อาจจะใช้กับพี่ไม่ได้
ว
คุณไนท์ครับ
ควรนอนฝัน
ขอบคุณครับโอ้ย
ลำพัง
พี่พีฟเหรอพี่พีฟโฮมเหรอ
ได้ไหม ว่าฉัน
พี่เขาชื่ออะไรหนูต้องรู้จักชื่อพี่เขาก่อน พี่ลืมไป
เธอรักจึงอยากฟังความ
ไปไปกดรับสิทธิ์ด้วยนะพี่พี่
ลมหนาว คนโสดไม่โปรด
พี่พี
ใช่คนไทยปะ
รอนานเหลือเกิน
เป็นคนไทย
น่าจะคนไทยนะ
ให้ รัก
Thank you.
สักที
เขาบอกว่าเขาเขียนบทกวีแต่งเนี่ย
มันเหมือนเป็นแปลมาไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
เหรอ
ทุกที
Where you come from อ่า
ไหนปะไม่ใช่คนไทย
อ๋อโอ้ thank you
หงเหรอ
good night หงเหรอ
อ่านว่าอะไร
คงรักคงอุ่น
มงฮง
หง คุณหง
ฮง
เคย
มง
คุณมง คุณหง
Where you from?
โอ้ thank you. Where you come from?
ก็พอ
I don't know.
เลี้ยวมองสักที
เขาบอกเขาไม่มีฟอร์ม เขาคนปกติ อะไรอะ
มีโอกาสรักเธอ
I am
ฮง
หง
ฮงบงฮงคอม ยู เอส เอ
ยู เอส เอ thank you หงเทพ สายรักเหรอครับ
บอกไม่ใช่คนไทยเก่งปะล่ะ
โอ้ thank you พี่คิงขอบคุณครับ
คำมันดูเหมือนแปลภาษามา
อืม อ่า ไปพี่พี่ มาไปแล้ว ตามสัญญา อันดับสิบสี่แล้ว ไปแล้ว เขาเป็นเทพ วี ไอ พี โอ้ thank you
เคยห่างไปไหนได้ไกล สักนิดก็พอ
เอ็ม วี พี เขา bye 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 bye
จับให้หน่อยดิ
See you again next time.
จับให้หน่อยได้ไหมคะมันเปียกหรือว่ามันเย็น
เย็น
ไม่ได้เปียกใช่ไหมจับไม่รู้เรื่อง
ไม่เปียก ไม่เปียก เย็นเชื่ออยู่
แค่มันเย็นใช่ไหม
เย็น
เปลี่ยนใจ
นึกว่าผ้ายังไม่แห้งตากวันแล้ว
ไม่
จ๋า
นึกว่าผ้าแห้งตากวันแล้ว
แห้งแล้ว
แห้งเฉยๆ
โอเคครับพี่พี่บ๊ายบายครับฝันดีทุกคนนะครับ
สงสารหรอกเอ่ยฉันเลย
ขอบคุณครับ